คฤหาสน์ดีเจเอกกี้ราคา ห้าสิบ ล้าน สู้ชีวิตมีเงินเก็บได้เพราะว่า no brand name คฤหาสน์ดีเจเอกกี้หลังตัดสินใจขายหลังเก่าเพื่อย้ายมาอยู่กับแม่สองคน อดีตบอยแบนด์สุดฮอตเอกเอกชัยเอื้อสังคมเกษตร หรือเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อดีเจเอกกี้บอยแบนด์ดัง ยู เอช ที เผยเรื่องราวครอบครัวว่าแม่ผมเป็นช่างทำผม เลี้ยงลูก ห้า คนตัวเองเป็นคนที่ สอง แม่ไม่เคยเรียนทำผมมาเลย แต่อาศัยครูพักลักจำจนมาเปิดร้านเอง สมัยก่อนเขาอดทนมากๆ บ้านเราไม่ได้ร่ำรวย แต่พ่อแม่ส่งเรียนสูงสุดทุกคนดีเจเอกกี้บอกว่าแม้จัดรายการได้เงินน้อยเก็บเงินเลี้ยงลูกครอบครัว ส่งน้องเงินน้อยแต่ไม่ได้ใช้ เจ้าตัวก็บอกอยู่ได้ จนมาเปิดตัวจริงๆ ก็ Talk of the Town เงินเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่เคยจับเงินล้านหลังเปิดตัว Grand Opening มาด้วยความบังเอิญไม่คิดเลยชีวิตจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ เปิดปุ๊บรวย เอกกี้เผยงานทั้งชีวิตทั้งทีวีอีเวนต์ไม่เคยตั้งตัวทันเลย มีโอกาสเป็นพี่ตีนา ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก งงกันเข้าไปใหญ่ก็เริ่มมีเงินเก็บ ซื้อในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีบ้านรถแล้วก็ดูแลพ่อแม่ เอกกี้ก็เผยด้วยว่าความฝันอยากมีบ้านมากๆ ก่อนหน้านี้ยังไม่รวยมีเงินแค่แสนเดียว ตอนเป็น ยู เอช ที ก็ต้องเอาเงินมาดูแลครอบครัวหมด ตอนนั้นงานเข้าวงการเขาเยอะเขาไม่ไหวกันเลยแจกแยกออกมา เราเป็นดีเจก็เก็บเงินจากการเป็นดีเจเอาเงินน้อยแต่พยายามเก็บ มีการออกอีเวนต์บ้างเงินเก็บแสนเดียวอยากซื้อบ้าน ห้า ล้านก็ใช้เครดิตพนักงานประจำเอ็มไทม์ดีเจ ธนาคารผ่อนเอาตอนนี้ก็รีโนเวทหมดไปเป็น สิบ ล้าน แล้วก็ขายไปแล้วเพราะว่าอยากอยู่กับพ่อแม่ เขาไม่สบายวันหนึ่งเราไปดูกล้องวงจรปิดพ่อแม่ไม่สบายไม่แข็งแรงอยู่ด้วยกันสองคน แล้วแม่ต้องคลานออกมาเอาของเราทำใจไม่ได้แล้วร้องไห้ตัวสั่นมากๆ เลยรีบขับรถมาดูเขาเลย เราอยู่บ้านพ่อแม่อยู่คอนโดแบบนั้นไม่ได้แล้ว เราตัดสินใจเลยต้องมาอยู่ด้วยกัน ก็เลยไปซื้อบ้านใหม่ทั้งที่บ้านเก่าเพิ่งรีโนเวทเสร็จเราก็ขายทิ้งไปเลย แล้วก็มาซื้อบ้านใหม่อยู่กับพ่อแม่ ดูวันเดียวแล้วพ่อแม่มาดูอีกทีก็ชอบ เราก็เลยซื้อให้ สะดวกให้พ่อไปโรงพยาบาลวันเว้นวัน ขอบคุณคนที่มาซื้อบ้านเราเขารักบ้านมากๆ เอกกี้บอกถึงก็บอกว่าวันที่มีชื่อเสียงแต่เงินไม่มียังสามารถเลี้ยงครอบครัวซื้อบ้านหลายล้านได้ แต่เพราะว่าเราไม่คิดเยอะไม่ฟุ้งเฟ้อเหลือก็เก็บ ตอนนี้ก็มีเงินเก็บแล้วก็คิดที่จะใช้ก็จะใช้ no brand name ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ได้ทุบและรีโนเวทใหม่ทั้งหลัง พร้อมออกแบบตามที่ตัวเองต้องการจนเสร็จสมบูรณ์อย่างอลังการ โดยได้น้องชายเป็นคนช่วย เพื่อไว้ให้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่ อยากให้ชีวิตท่านอยู่ในช่วงบั้นปลายอยากดูแลกันและกันจะได้ไม่ต้องห่วงกันเมื่ออยู่คนละบ้าน ภายในบ้านต้องมีลิฟต์เพราะว่าแม่ขึ้นบันไดไม่ไหว ส่วนตัวมีส่วนให้แม่ได้เดิน แม้ราคาจะสูงถึง ห้าสิบ ล้านก็ยอมควักเงินจ่ายจากน้ำพักน้ำแรง ชั้นบนของบ้านเป็นห้องพระและห้องทำงานเล็กๆ ตกแต่งคอนเซปต์เดิมคือสีครีมปนน้ำตาลเพื่อให้ช่วยความอบอุ่นและผ่อนคลาย ส่วนชั้นที่เป็นของคุณแม่ก็ตกแต่งแบบเรียบง่ายและน่าอยู่